สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางนะครับผม หวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 10 มีนาคม 2566 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 6 นะครับผม สำหรับวันที่ 8 แนวทางหยุดนะครับผม ก็สรุปวันที่ 6 นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 3 วิ่งรูด 8 กับ 4 นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 554 594 นะครับผม 55 เป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผม แล้วก็ 45 เป็นล่างชุด 4 ตัว แล้วก็ 594 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม ก็เข้านะครับผม 45 แล้วก็ 94 3 ตัวก็เกือบแตกนะครับผม แอดมินให้อยู่ที่ 946 ออก 594 ผิดไปแต้มเดียวนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 10 นะครับผม สำหรับวันที่ 10 ชุดในตารางจะมี 7 1 4 9 5 6 นะครับผม แอดมินจะให้เด่นอยู่ที่ 4 นะครับผมวิ่งรูด 7 5 นะครับผม 9 แอดมินก็ชอบนะครับผม แต่แอดมินก็ทำไปตามสูตรนะครับผม สำหรับ 4 นะครับผม 4 1 4 2 4 3และก็ 4 7 นะครับผม สำหรับ 7 70 71 73 76 กับ 79 นะครับผม สำหรับ 5 51 52 53 56 กับ 59 นะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผม จะมี 48 75 และก็ 58 นะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผม 44 77 และก็ 55 นะครับผม สำหรับ 3 ตัวนะครับผม แอดมินจะจับในตารางคือ 916 1 คู่นะครับผม 847 259 976 และก็ 475 นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผมงวดประจำวันที่ 10 มีนาคม 2566 นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 4 นะครับผมวิ่งรูด 7 กับ 5 นะครับผมเม็ดเดียวคือ 4 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม สำหรับ 4 นะครับผมมี 47 43 แล้วก็ 42 ตัวรองนะครับผม 76 79 นะครับผม 71 สำหรับ 70 ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับ 5 56 กับ 59 53 แล้วก็ 51 สำหรับในชุดเบิ้ลนะครับผมมี 48 75 แล้วก็ 58 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม เบิ้ล 44 77 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 916 259 แล้วก็ 475 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ